พี่น้ำทำอะไรอ่ะ มีอะไรให้มินช่วยไหมอ่ะ
นี่เดี๋ยวช่วยเอาขยะตรงนั้นเทใส่ถังขยะให้หน่อย ได้ได้
มาเดี๋ยวแฟนช่วยเปิดถัง
อือหือ
อันเนี้ยเหรอถังขยะ
ใช่ไม่ใช่ถังน้ำมันนะ
ใหญ่ก็ใหญ่เหมือนถังน้ำมันเลยอ่ะ
ใช่จริงๆมันเป็นถังน้ำมันที่เหลือใช้ แต่ว่าที่เนี่ยเขามีนวัตกรรมก็คือแบบประยุกต์ให้มันแบบเข้ากับอ่ายุคนี้ใช่ไหมก็คือเห็นไหมมิ้นอาจจะเห็นว่ามันเป็นถังขยะเท่าเดิมแบบหนักแน่ๆเลยแล้วแบบจะยกยังไงใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะข้างในอ่ะมันเท่าเดิมจ้า
อ๋อ
นี่ถังขยะ
ดู ใช
ถังใส่ถุงขยะมันแบบมาตรฐานอย่างนี้
่ ใช่ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่แบบเราคิดค้นมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่แบบหลาย ๆ คนมองข้ามอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งข้างในอ่ะ เราจะทำเป็นแบบเห็นไหมมันจะมีขาอยู่ข้างในอ่ะ ซึ่งแบบเนี้ยมันจะดีกว่าที่เราแบบต้องมาตัดถังอ่ะ ตัดถังทั้งสองส่วนใช่ไหม แล้วก็จะการพวกอะไรแทงหมาใช่ไหม
ใช่หมาแบบเดี๋ยวมันแบบคุยถังขยะอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติเราวางขาตั้งข้างนอกอย่างเงี้ยมันก็แบบมันจะอาจจะสูงเกินไปสำหรับเด็กอะไรประมาณเนี้ยแบบทำให้เด็กแบบเปิดถังขยะไม่ได้อย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่ อืม แต่แบบถังมันแข็งแรงด้วยนะ แบบหมามันคุยไม่ได้อะแต่ถ้าเราตัดอะมันมันเตี้ยแล้วหมามันแบบขึ้นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้มินว่าแบบนี้ก็ดีนะ
ใช่
ถ้าสมมติว่าแบบเราเอาขาตั้งไปข้างนอกเหมือนวัดอื่นใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องทำทั้งขาตั้งต้องตัดทั้งถังมินว่าแบบมันคง
ใช่หาที่แบบ
ใช่
ทำยากวุ่นวายอืมแบบนี้ก็ดีเหมือนกันวัดแบบมีนวัตกรรมอะไรแบบนี้ด้วย
ติดข้างบนด้วย
ใช่แล้วแล้วบางทีแบบถังก็อาจจะเหลืออะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็แข็งแรงกว่าแบบพลาสติกอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็แบบใช้ได้นานอย่างนี้มากกว่าเนี่ย
ใช่ เป็นเรื่องแบบเล็กๆเนาะที่แบบว่าเรามอง่
ใช
ข้ามมากใช่ เอาไปทำที่บ้านไหม
ลองไหม
เฮ้ยแต่มันดีนะ หมายถึงว่ามันใส่ของได้เยอะอะไรเงี้ยมันหนักใช่
มันนานอะมันเป็นปีน่ะ นี่นะคะถังขยะเนี่ยค่ะ เราอะก็สามารถเป็นสามารถสร้างความคิดสร้างสรรค์ได้ไม่ไม่ใช่แบบมันเอาความคิดของคนอื่นเป็นหลักอะค่ะ เราก็ใส่ความคิดเห็นของเราแบบไปในผลงานชิ้นนั้นมากกว่าค่ะ
ใช่ถังขยะเนี่ยมันก็สามารถเห็นได้ทั่วไปใช่ไหมคะ การที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำเหมือนแค่คนอื่นก็ได้ แต่ว่าการคิดนอกกรอบเนี่ยบางครั้งมันก็สร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาได้ แล้วก็แบบเออมันก็อาจจะทำให้พัฒนาหรือว่าเห็นอะไรที่ดีขึ้นก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับถังขยะเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบนิทานเลยเนาะเหมือนแบบถังขยะใบเดียว แต่คิดได้หลายเรื่องมากเลยนะคะ อย่างเช่นถังขยะใบนี้ตอนแรกเริ่มที่แบบพระอาจารย์ใช่ไหมเป็นคนลงมือทำนะคะ ตอนนั้นทุกคนก็แบบอาจจะสงสัยว่ากำลังทำอะไรอยู่ เพราะว่าแบบไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างอะค่ะ มันก็แบบสะท้อนสัจธรรมให้เราเห็นอย่างหนึ่งว่า คนเนี่ยจะเห็นว่าเราทำอะไรจนกว่าเราจะทำสิ่งสิ่งนั้นแบบสำเร็จแล้วอะค่ะ เพราะว่าระหว่างที่เราทำแบบบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่ว่าคนที่สำคัญที่สุดก็คือเราที่แบบรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็เพื่อจุดประสงค์อะไรนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบคนอื่นเขามีอะไรนะน้ำพึ่งหยดเดียวใช่ไหมอันนี้ถังขยะใบเดียวก็คือแบบคิดได้หลายเรื่องหลายเรื่องมากเลยนะคะ ก็เป็นอีกแบบเรื่องราวดีหรือว่าอีกหนึ่งสิ่งอย่างดีๆที่เราเจอที่ศูนย์ที่นี่นะคะ ก็แบบเป็นเรื่องดีๆมากๆเลยค่ะ。